สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาทำความสำเร็จลับง่ายๆกันนะคะ แค่ทุกคนนะคะใช้พี่ Gepard สร้างโล่แล้วเรานะคะ ไม่ถูกโจมตีจาก monster ค่ะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับง่ายๆแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะเปลี่ยนทีมใส่พี่ Gepard เข้าไปในทีมนะคะ ใครที่ไม่มีพี่ Gepard นะคะ ก็ไปยืมผู้สนับสนุนหรือเพื่อนในดันฟาร์มก็ได้นะคะ ใส่ตัวละครพี่ Gepard เข้าไปในทีมค่ะ พอเราเปลี่ยนทีมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราไปต่อสู้กับ monster นะคะ 1 ครั้งค่ะ เราจะไปสู้กับ monster ตาม map ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปลงดันฟาร์มก็ได้นะคะ ก็แนะนำง่ายๆเลยนะคะ ลงดันฟาร์มสมุดอัพ EXP ตัวละครนะคะทำความสำเร็จลับได้ง่าย เพราะว่า monster เลือดน้อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเก็บแต้มฟื้นฟู skill ท่าไม้ตายของพี่ Gepard ให้เต็มก่อนนะคะ ใครที่จะไปยืมพี่ Gepard มานะคะ แนะนำให้กดท้าทายรวดเดียวประมาณ 4 รอบค่ะ จะได้แต้ม skill ท่าไม้ตายพี่ Gepard เต็มแน่นอนนะคะ ใน 4 รอบนั้นค่ะ ใครที่มี Gepard ใน ID อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปเก็บแต้ม skill ท่าไม้ตายกับ monster ตาม map ก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาลงดันสมุดอัพ EXP ตัวละครก็ได้ค่ะ เทคนิคนะคะ หลังจากที่พี่ Gepard นะคะ มีแต้ม skill ท่าไม้ตายให้ใช้แล้วนะคะ ก็ให้เราเก็บท่าไม้ตายพี่ Gepard เอาไว้นะคะ ไว้ใช้ตอนที่ monster เหลือตัวเดียว ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ให้ตัว damage ของเรานะคะ ตี monster ไปนะคะ ให้เหลือตัวสุดท้ายนะคะ พอ monster เหลือตัวสุดท้ายแบบนี้นะคะ ก็ให้พี่ Gepard นะคะ กดใช้ท่าไม้ตายสร้างโล่นะคะ พอสร้างโล่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ตัว damage ของเรานะคะ ปิดท้ายไปเลยค่ะ โล่ของเราก็จะไม่โดนโจมตีนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับนะคะ ความสำเร็จลับนะคะ มีชื่อว่าการป้องกันที่เกินเหตุ ชนะการต่อสู้1ครั้ง โดยที่โล่ Gepard ในฝ่ายเราไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อย ได้รับเพชร10เพชรเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับความสำเร็จลับนี้นะคะทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่ใช้โล่พิจผ่าแล้วโล่ของเราไม่โดนโจมตีจาก monster เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกความคิดเห็นคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะ ทุกการกดไลค์การรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ